สวัสดีครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับการเฉลยข้อสอบเก่านายสิบตำรวจนะครับ ซึ่งเราเริ่มกันด้วยสายอำนวยการนะครับ ที่สอบไปเมื่อวันที่ 15 มีนา 63 นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เซตเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอย่างที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเรื่องเซตเนี่ยเป็นหัวข้อหลักนะครับในการออกข้อสอบนายสิบตำรวจเลยนะครับ ซึ่ง หัวข้อหลักๆนะครับ ในเรื่องเซตที่มาจากข้อสอบก็คือ 1. ถามหาสมาชิกนะครับ 2. เป็นโจทย์ปัญหา แล้วก็ 3 มาเป็นรูปภาพนะครับนะซึ่งข้อนี้ครับก็มาเป็นรูปภาพเห็นไหมครับ แต่ว่ารูปภาพของข้อนี้คือเขาระบุตัวเลขมาให้ในแต่ละช่องเลยนะครับ ก็แนวๆว่าเฮ้ยเอาแบบที่1เฮ้ยกับแบบที่3มาผสมกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ถามว่าข้อไหนถูกต้องนะครับ น้องดูครับรูปเนี้ยนะครับ มันให้มา3วง แต่ละวงนี่ก็เปรียบเป็นเซตนั่นแหละ เซต A เซต B เซต C ซึ่ง พี่ขออนุญาตเรียกว่าเซต A นะครับ มีสมาชิกคือเลข3กับเลข9เซต B มีสมาชิกเลข1เลข2เลข3เลข5เลข6เลข9แล้วก็เซต C เนี่ยมีสมาชิกเลข2เลข4เลข5เลข7เลข8นะครับ คราวนี้คำถามก็ถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ น้องก็ต้องมาเช็คจากช้อยนี่แหละนะครับมาตรวจสอบกัน โดยจะต้องไล่เช็คทีละช้อยนะครับ จนกว่าจะเจอข้อถูกนะครับ ถ้าเจอข้อไหนถูกก็กาข้อนั้นเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ข้อ1เลยก็คือ b ลบ c แล้วกันนะครับ b ลบ c ก็คือเอา b นะครับ เอาที่อยู่ใน b แต่ไม่ซ้ำ c นะครับเนี่ยพวกการกระทำระหว่างเซตเนี่ยนี่คือสิ่งที่น้องจะต้องไปดูมาก่อนว่าเฮ้ยเซตมีการกระทำกี่แบบแต่ละแบบเนี่ยมันกระทำกันยังไงนะครับ ข้อ1เนี่ย b ลบ c ก็คือเอาที่อยู่ใน b แต่ไม่ซ้ำ c ขออนุญาต แรงเงาเลยดีกว่าไอ้ตรงที่เป็น b ที่ไม่ซ้ำ c เนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ตรงที่พี่ระบายสีนี่แหละ เพราะ น้องก็ลองดูสิว่าเฮ้ยไอ้ตัวเลขเนี่ยที่มันอยู่ในแรงเงาเนี่ยมันมีเลขอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยคือเลข1ครับ ต่อไปเลข3แล้วก็เลข6แล้วก็เลข9มี4ตัว เนี่ยเพชร ดูสิตรงไหมโอ้โหโคตรตรงเลยครับแว่นกาข้อ1เลยครับ นะ ข้อ1เป็นข้อที่ถูกต้องนะแต่คราวนี้ เราไปเช็คข้ออื่นดูซิว่าข้ออื่นมันผิดจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าในห้องสอบเนี่ยเจอคำตอบคือกาแล้วก็ไปทำข้ออื่นเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยมาเฉลยให้ดูก็ลองตรวจสอบช้อยอื่นเล่นๆไปด้วยนะ มาดูช้อย2ครับ คราวนี้ C ลบ A บ้างนะครับเมื่อกี้ B ลบ C คราวนี้ C ลบ A C ลบ A ก็เหมือนเดิมคือเอาที่อยู่ใน C แต่ไม่ไปซ้ำ A นะครับ อยู่ใน C แต่ไม่ซ้ำ A นะครับแรงเงาสิ อยู่ใน C แต่ไม่ไปซ้ำกับ A นะครับ นี่คือตรงนี้ครับคือช่องนี้ครับ ดูซิมีเลขอะไรบ้าง ใช่ไหม ระวังให้ดีนะครับไม่ใช่นะ อันนี้ C ไม่ซ้ำ B แต่ถ้าไม่ซ้ำ A เนี่ยต้องระบายเข้าไปอีกครับ ระวังนะครับไม่ซ้ำ A ไหมครับนี่ คราวนี้พอไม่ C ไม่ซ้ำ A เนี่ยเราระบายนี้มีเลขอะไรบ้างอยู่บ้างก็มีเลข2เลข4เลข5เลข7แล้วก็เลข8เห็นไหมครับตรงไหมไม่ตรง นะช้อย2ก็ผิดชัดเจนนะครับต่อไปเช็คช้อย3นิดนึงครับ ช้อย3 A ลบ B บ้างคราวนี้ครับที่อยู่ใน A แต่ไม่ไปซ้ำกับ B ครับ วง A อยู่นี่ครับ สังเกตไหมครับว่าวง A จะอยู่ใน B เลยเพราะฉะนั้น ตัวที่อยู่ใน A แต่ไม่ไปซ้ำ B เนี่ยมีไหมมันไม่มีครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเซตว่างเลยครับมันไม่มีสมาชิกเลยครับ อ่ะพี่ให้ดูตรงนี้ A มีสมาชิกคือ39จะได้เห็นภาพชัดๆ B มีสมาชิก1 3 1 2 3 5 6 9สมาชิก B ก็คือเอาตัวเลขทุกตัวที่อยู่ใน B นะครับ คราวนี้ดูสิครับตัวหน้าที่ไม่ไปซ้ำตัวหลัง3ซ้ำไหมซ้ำไม่เอา9ซ้ำไหมซ้ำก็ไม่เอาเพราะไม่มีเลยครับสมาชิกของ A ลบ B ก็เป็นเซตว่างครับ แป๊นก็ผิดครับ ต่อไปช้อย4ครับ A intersect กับ C intersect ก็คือเอาตัวที่ซ้ำกัน A กับ C ที่ซ้ำกันอยู่ตรงไหนนะครับ มาแรงเงาตรงนี้ครับ นี่ นะช่องเนี้ยที่ซ้ำกันคราวนี้ช่องที่ซ้ำกันที่แรงเงาเนี่ยมีตัวเลขอยู่ข้างในปะไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเป็นไรครับเหมือนเดิมก็คือเซตว่างครับเซตว่างนี้จะเขียน เป็นวงเล็บแล้วก็ข้างในว่างๆไว้หรือว่าจะเขียนเป็นวงกลมแล้วก็ขีดอย่างนี้ก็ได้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเขียนแบบนี้กันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ4ก็ผิด นะ เสร็จแล้วครับข้อนี้ นะก็ไม่ถือว่ายาก มากจนเกินไปนะครับคนที่ฝึกหรือว่า เคยเห็นมาบ้างแล้วเนี่ย นะจะถือว่าข้อนี้เป็นข้อที่ไม่ได้ยากมากนะครับนะหรือเคยผ่านมาแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ไม่เคยเจอเรื่องเซตมาเลยอันนี้อาจต้องไป หาหนังสือมาอ่านหรืออาจจะไปติวนะครับนะสำหรับ ข้อนี้ก็ นะครับ หมดนะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาติดตามดูในข้อต่อไปนะครับนะซึ่งในการเฉลยเนี่ยมีครบทุกวิชานะครับแต่ว่าอันนี้เปิดด้วยวิชานะครับคำนวณไปก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ